ค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของป้านาถนะคะ คลิปนี้ป้านาถจะมารีวิว ที่ป้านาถรับซื้อเข้ามานะคะ ที่ต้องมารีวิวเพราะว่าต้องการที่จะให้ทุกคนรู้ว่าป้านาถรับซื้ออะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะคะ ทุกคน จะได้รู้ ค่ะแหมที่ป้านาถจ้องเห็นมีเหรียญห้าสิบสตางค์มีเลขสามแล้วก็กลมๆเนี่ยเข้าใจนึกว่าเป็นสามศูนย์ซะอีก นะคะ ถ้าเป็นสามศูนย์นะคะเนี่ยค่ะเหรียญที่ป้านาถรับซื้อเข้ามานะคะ มารีวิวให้รับชมเหรียญห้าสิบสตางค์อันนี้นะคะป้านาถรับซื้อพศสองห้าสามศูนย์นะคะ แต่อันนี้เขาเป็นสามหนึ่งนะคะทุกคน เออนี่ เมื่อกี้เห็นนะคะ ตกใจมากเลยดีใจสุดๆ นึกว่าเห็นกลมๆเนาะนึกโอ้ยใช่เหรอปรากฏว่าอ๋อไม่ใช่ค่ะสามหนึ่งค่ะทุกคนพศที่รับนะคะคือสามศูนย์นะคะเหรียญห้าสิบสตางค์สามศูนย์นะราคารับซื้อที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหรียญห้าสิบสตางค์ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้แหละค่ะ ลักษณะเดียวกันนะคะ เป็นทองเหลือง ดูเพียงพศ ค่ะพศสองห้าสามศูนย์นะคะ ขายได้ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อันนี้ใครเอาไปลดให้หน่อยสินะคะ ไปลดให้อีก หนึ่งปีหนึ่งพศเพราะอันนี้เขาเป็นสามหนึ่งค่ะ ลดให้เหลือสามศูนย์ได้ไหม ใครทำให้ได้บ้าง ไปลดให้หน่อย ไปขอยื่น ยื่นลดทอนอายุหนึ่งปี นะคะ โอ้โห แล้วแล้วสภาพ ยู เอ็น ซี ด้วยนะคะ ถ้าสามเหรียญนี้เป็นสามศูนย์นะคะทุกคน โอ้โห ครึ่งแสนเลยนะคะ จริงๆ เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง ถ้านะคะ ถ้าสมมุติติ้งต่างติ้งต่างนะคะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ อันนี้เป็นสามหนึ่งไม่ใช่เรื่องจริง ติ้งต่าง ว่าถ้าเป็นเหรียญสามเหรียญนี้นะคะ ถ้าเป็นพศสองห้าสามศูนย์นะคะ เกินครึ่งแสน ค่ะ เกินครึ่งแสนแน่นอน เหรียญหนึ่งนะคะ ยู เอ็น ซี ขนาดนี้ต้องเกินสองหมื่น เห็นไหมคะ เหรียญละเกินสองหมื่นนะคะ ถ้ามีสามเหรียญแบบนี้นะคะ โอ้โห ออกรถป้ายแดงได้เลย ค่ะ รถป้ายแดงคือรถรถอะไร รถมอไซค์ใช่ไหม <laughs> มอไซค์ป้ายแดงนะคะทุกคน ขำๆค่ะ ไม่คิดอะไรมากมายนะคะ ไม่ต้องคิดมาก คุยกันสนุกสนุกเนาะ ไม่ต้องซีเรียส เราเรารักในการสะสมนะ เราต้องมีความสุขกับเขาทุกสิ่งอย่างนะคะ เราเรารักอะไรนะคะ ชอบอะไรเราต้องทำตัวให้กลมกลืนและมีความสุขกับสิ่งนั้นๆค่ะ ค่ะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะ ป้านาถรักเหรียญนะคะป้านาถรักเหรียญรักในการสะสมเหรียญป้านาถก็จะอยู่กับเหรียญอย่างมีความสุข เนี่ยเหรียญทั้งที่เหรียญกลุ่มนี้เนี่ยขายไม่ได้หรอกค่ะ เหรียญสิบบาทสองสีนะคะ ขายไม่ได้ขายยากมากนะคะ ชั่วโมงนี้ ชั่วโมงนี้ขายยากมากแต่คือต้องซื้อไว้เนื่องจากที่ว่า คนที่นำมาขายอ่ะเขานำมาทุกสิ่งอย่างที่เขาเลิกสะสมแล้วนะคะ ที่เขาสะสมไว้เขาก็ขนมาหมด ขนมาหมดก็ต้องเข้าใจนะถ้าเราไม่เอาตรงนี้ไว้เขาจะเอาไปทำอะไรที่ไหนแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องรับไว้บวกบ้างแลกหน้าเหรียญบ้างแล้วแต่ แล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ สถานการณ์ อย่างเหรียญอย่างกลุ่มนี้อย่างนี้นะคะขายไม่ได้แน่นอนนะคะก็อาจจะแลกแค่หน้าเหรียญแต่บางคนมาแบบเห็นอกเห็นใจจังเลยก็อาจจะบวกให้บ้าง อย่างลูกเสืออย่างเงี้ย ก็มีบวกนะคะแล้วก็ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดูสิเขาเก็บนะคะคนเก็บเขาเก็บไว้แบบนะคะคนเขารักอะเนาะเหมือนเหมือนกับ เหมือนกับท่านแล้วกับป้านาถตอนนี้แหละคือเรารักในสิ่งไหนเราก็จะเก็บรักษาถนอมอย่างดีเห็นไหมคะใส่เมาส์ใส่อะไรไว้อย่างดีทั้งที่เหรียญเหรียญแบบ ก็ไม่ได้มีราคามากมายแต่มีคุณค่าทางจิตใจเราสูงเนาะ ค่ะมาดูเหรียญต่อว่ามีอะไรมาบ้างดูเหรียญก่อนเนาะธนบัตรเอาไว้ก่อนมะนะคะดูเหรียญให้จบก่อน ดูเฉพาะเหรียญก่อนละธนบัตรแยกไปก่อน ดูว่ามีเหรียญอะไรบ้างอันนี้อันนี้ก็หน้าแรกหน้าเหรียญนะคะเป็นเหรียญสตังค์ทอนธรรมดา เหรียญที่ใช้จ่ายอยู่ปัจจุบัน นะคะ ก็ไม่ได้มีราคาอันนี้แยกมานะคะเหรียญแบบนี้นะคะให้ดูพศนะคะยี่สิบห้าตังก็สี่สองสี่สี่นะคะห้าสิบตังสามศูนย์ค่ะหามาค่ะแยกมานะคะถ้ามาอย่างนี้คือแลกหน้าเหรียญเท่านั้นค่ะ มาดูต่ออันนี้คือจบจากเนี่ยค่ะงานที่เขาแจก เห็นไหมคะก็มีคุณค่าเนาะถ้าเป็นของใช้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นของใช้ก็คือก็ใช้แล้วก็สูญสลายไปใช่ไหมคะของชำร่วยอะค่ะที่แม่นาบอกแนะนำเอาเอาเหรียญไปทำของชำร่วยเหมาะที่สุดอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเอาเหรียญนะคะไปทำเป็นแพ็กเกจใส่แพ็กเกจเป็นแจกเป็นของของชำร่วยในงานพิธีต่างๆนะคะอันนี้งานขาวดำเห็นไหมคะเขาแจกของแล้วสุดท้ายนะคะก็ยังมีประโยชน์ค่ะก็ยังขายได้เห็นไหมคะถ้าถ้าไม่เก็บแล้ว ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้สะสมแล้วก็ยังมาขายแลกเป็นเงินได้เห็นไหมคะถ้าเป็นของใช้อย่างอื่นนะคะก็ไม่สามารถที่จะนำมาแลกได้ถูกไหมอันนี้อ๋อแสดงว่าคนนี้บ้านเดียวกันเขาได้มาสองเหรียญ สองตลับ โอ้สามเลย <laughs> นี่กำไรเลยนะเนี่ยเห็นไหม สามเหรียญเห็นไหม โอ้นี่อีกเหรียญหนึ่งสี่เหรียญเลยค่ะทุกคนอันนี้งานขาวดำเห็นไหมคะเนี่ยเอามาเอามาแลกเป็นขึ้นเป็นเงินได้เนาะพูดถึงถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วไม่อันนี้ก็น่าจะใช่แต่รอยลอกออก เนี่ย นะคะ เป็นประโยชน์นะคะเนี่ยที่ป้านาถแนะนำว่านำไปเป็นของของชำร่วยในงานพิธีต่างๆ เหมาะที่สุดเลยนะคะ เป็นที่เหรียญที่ระลึกอะค่ะ อย่างเหรียญเนี่ยเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ไว้ลูกแต่งงานลูกบวชอะไรเงี้ยเอาไปทำของชำร่วย เพราะตอนนี้ขายไม่ได้ราคาค่ะ ราคาเขาถูกมากนะคะ เก็บไว้ทำของชำร่วยจะเหมาะที่สุดเลย ค่ะ มาดูต่อกันว่ามีเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเจอเหรียญไหนหยิบขึ้นมา แล้วป้านาจะบอกราคาที่ป้านารับซื้อเลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูต่อ เหรียญที่รับซื้ออ่ะเอามาเหรียญโปรยข้าว อันนี้เหรียญโปรยข้าวนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังเป็น แม่โพสพนะคะ ด้านหน้าเป็นสองพระองค์ค่ะ รัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ เหรียญโปรยข้าว เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ นะคะ เหรียญ ห้าบาทหง ห้าบาทหงนี่เขาจะมีสองพศนะคะทุกคน พศ สามศูนย์กับสามหนึ่งนะคะ สามศูนย์รับเจ็ดบาท สามหนึ่งรับยี่สิบบาทค่ะ นะคะ เอามาดูต่อกัน อันนี้ปีอะไร อ่ะ สามศูนย์เหมือนกันนะคะ เหรียญละเจ็ดบาทค่ะ เหรียญครุฑ ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะ ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ด ยี่สิบบาท เหรียญครุฑตรง รับซื้อ สามสิบบาท เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้า รับซื้อเหรียญละสี่บาท มีเหรียญอะไรอีก ยี่สิบกาญจนา ยี่สิบกาญจนาเป็นให้ยี่สิบห้าบาทจริงๆอ่ะ จะแลกหน้าเหรียญก็โหเกรงใจจัง นะคะ ให้ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบกาญจนา สตังรู สตังรูเหรียญละแปดบาทค่ะนะคะ ทุกคนตามนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ